สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกับดาบนาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ ดาบนาที่มาเล่าปัญหา ในนาที่เข้าหน้าฝนเนาะครับเนาะ ของการปลูกทุเรียนเฮานี่ศัตรูพืชสำคัญ อีกตัวหนึ่งครับ ดาบนาก็สิ มาแชร์ประสบการณ์และก็มาเล่าบอกเพื่อนๆ FC เพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้กำลังสิเข้าหน้าฝนเนาะครับพี่น้องหลังจากที่ดาบนาก็ก่อนที่เข้าหน้าฝนก็ได้เตรียมดินเตรียมหยังใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ช่วงที่เข้าหน้าฝนนี่ศัตรูพืชสำคัญครับพี่น้องครับกับทุเรียนเฮานี่ อันตรายสุดๆกว่าตัวอื่นครับตัวนี้ครับ คือด้วงครับพี่น้อง ไอ้ด้วงแมงกอกเฮานี่แม่ครับพี่น้องช่วงเข้าหน้าฝนนี่ เขากำลังแพร่ระบาดหลายเนาะครับเนาะ เป็นศัตรูพืชตัว สำคัญนะครับเนาะมาเบิ่งครับมันสิเป็นสีนะครับพี่น้องมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะ มันสิกินยอดแต่ทุเรียนผมไหมครับ มันสิกัดกินยอดทุเรียน บานเวลาเขากัดกินแล้วนั้นอัน นี่ครับตัวมันครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออีเด้อนี่ครับตัวมันนี่ครับนี่พี่น้องนี่พี่น้องครับตัวของเขานี่ครับนี่เบิ่งเขาสิกัดกินเด้อพี่น้องนี่เด้อกัดแต่ขี้ออกมานั่นกัดกินเป็นแผลออกเมื่อแล้วพี่น้องเนาะนี่ อัน กล่องเบิ่งข้างที่จะได้ครับนี่ครับ นี่ครับตัวเขานี่ครับนี่ เขาสิกัดกินแบบนี้ครับนี่ช่วงหน้าฝนครับนี่ครับพี่น้องตัวของเขานะครับเนาะ เพื่อนเพื่อน FC แล้วครับเนาะ พยายามครับช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าเขาหน้าฝนนี่คันผู้ใดก็เป็นสายอินทรีย์เนาะครับเนาะ เป็นสายอินทรีย์หรือว่าเคมีก็บ่เอาบ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้องครับ ด้วงชนิดนี้ก็เอาบ่ค่อยอยู่ปานใดดาบนาก็บ่ค่อยฮู้จักว่าใช้ยาตัวใดเนาะครับเนาะ ส่วนใหญ่ก็สิย่างเก็บกลางคืนเอากับยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ มีวิธีอยู่ครับพี่น้อง มีวิธีที่จะ ดักให้มันทุเลาลงอยู่ครับแต่ว่าหั้งบ่หมดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราดาบนาสิบอกอีกในท้ายคลิปอีกทีนึงเนาะครับดาบนาเฮ็ดจังไดมันจังค่อยเจอเบาบางลงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนี่ก็ เน้นย้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็พยายามรอเบิ่งต้นทุเรียนเจ้าของแน่เนาะครับเนาะ รอเบิ่งว่าช่วงนี้น้ำบ่เช้าแต่เช้าๆมันมีน้ำเยิ้มบ่เนาะ มีท็อปเซล่ากินบ่แล้วก็มีแมงกอกเฮานี่ตัวสำคัญครับเพราะเขากินตามยอดแล้วนะครับที่นี่นกไปเกาะยอดมันก็หักเนาะครับเนาะ นกเอี้ยงมาเกาะยอดก็หัก เกิดเป็นการเสียหายของทุเรียนเฮาเนาะครับเนาะ ก็เลย มี สาระดีๆก็เลย ดาบนาก็เลยมาบอกพี่น้องเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เฮา พยายามครับช่วงที่เข้าหน้าฝนนี่ครับช่วงนี้ครับช่วงเข้าหน้าฝนนี่ไหมนี่แหละครับ เพราะเขาฝนชุกๆแล้วเขาก็บ่ค่อยมีหรอกครับ ครับ เมื่อนี้ดาบหน้าจะพาไปเบิ่งไปอัปเดตนะครับเนาะ หลังจากที่ดาบหน้าปลูกทุเรียนนั่นให้พี่น้องเบิ่งแล้ว6 เดือนผ่านมาเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบใด มันคือจังติดดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบดาบหน้าเฮ็ดเด้ล่ะครับพี่น้องอันผู้ใดอัน อยากปลูกทุเรียนใหม่ๆเนาะบ่เคยปลูกนะครับย้อนกลับไปย้อนคลิปดาบหน้านะครับเด้อ เฮ็ดแบบใดนะครับดาบหน้าจะพาไปเบิ่งครับบ่มีตายจักต้น ดาบหน้าจะพาเบิ่งครับตามมาเบิ่งพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ กลับมาต้นเก่าอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง6 เดือนผ่านไปแล้วล่ะครับ ต้นนี้ที่ดาบหน้า ทายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่านั่นวิธีการปลูกของดาบหน้าเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ FC ขอมาดาบหน้าเฮ็ดจังไดปลูกกันเคยบ่ตายจักต้นเนาะ ดาบหน้าปลูกบ่เคยตายนะครับเนาะทุเรียนแหม แนะนำก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดคือดาบหน้านี่ล่ะ FC เพิ่น ผู้ใดเพิ่นที่เฮ็ดปลูกแล้วก็ตายเนาะ พยายามแบบทำใจแบบ สบายสบายเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องกันเอาตามความคิดเจ้าของเนาะเคยปลูกบักม่วงเคยอิหยังแบบใดนี่เนาะ ลองมาคิดเบิ่งกับดาบหน้าเนาะครับเนาะ เพราะเบิ่งคลิปที่ดาบหน้าลงตั้งแต่ก่อนเนาะตั้งแต่หน้าหนาวเนาะครับเนาะ ให้เฮ็ดตามทุกขั้นตอนเลยเลยพี่น้อง แล้วมันจะรอด 100% ครับนี่6 เดือนพี่น้อง6 เดือนครับ หลังจากที่ผมปลูกหน้าหนาวเนาะครับ ช่วงหน้าหนาวเขาสิบ่ค่อยแตกยอดปานใด บานนี้พ่อเขา ปลายหนาวครับบานเขาจะเริ่มแตกยอดดีแล้วครับพี่น้องเนาะ เขาจะเริ่มแตกยอดดี นี่ครับรอบที่3จะเข้ารอบที่4แล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่6 เดือนพี่น้อง แต่ว่ากระดาบหน้าก็แนะนำเด้อครับ อย่าไปปลูกหน้าหนาวคือดาบหน้าเด้อ มันชะงักไปช่วงระยะเขาปลูกใหม่ๆแม่ครับ ท่านปลูกบ่เป็นหรือว่าท่านบ่มีความรู้ บ่มีความเข้าใจของเขานี่เขาเฮ็ดให้เขานอกหนาวตายเลยเด้ครับ ที่ดาบหน้าปลูกไปนั่นคืออยากเฮ็ดให้พี่น้องเขา FC ขอมาซื้อเนาะครับว่าดาบหน้าปลูกแบบใดใส่จังไหนแบบใดก็เลยปลูกให้เบิ่งเพราะว่า ต้นนี้มันก็ส้มแล้วเนาะพี่น้องมันเหลือปลูกหลายปีเนาะ ที่ไม่เหลืออยู่บ้านที่นี่ดาบหน้าก็เลยเอามาเสริม ต้นมันสิตายแล้วล่ะครับ ต้นมันยาวแน่แล้วต้นมันยาวแล้วเนาะบัดนี้พอมาปลูกเลยครับ6 เดือนพี่น้องครับ เขานี่แตกยอดนี่ครับนี่พี่น้องนี่ครับเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เขาอุดมสมบูรณ์บางอย่างคักเลยครับนี่ ถ้าว่าปีหน้าครับเขาจะภูมิใหญ่เลยครับ ดาบหน้าก็ย่างต้นนั้นครับนั่นต้นนั้นก็ปลูกก้อนเนาะครับพี่น้องแต่ว่า ก็มีแมงกินแน่พี่น้องดาบหน้าก็บ่ค่อยอยากฉีดยาปานใดเนาะลูกน้องก็บ่มีครับ ฉีดแน่บ่ฉีดแน่แต่ว่าคันมันระบาดแห้งดาบหน้าค่อยฉีดเคมีเนาะครับเนาะ ค่อยใส่เอา กาว่าระบาดแห้งในระยะที่ช่องฉีดเนี่ยก็คือระยะที่มัน ใบมันกำลังใบเป็นใบดาบพี่น้องเนาะเขาจะฉีดยาเนาะพวก เพียไฟไล่แดงพวกอัน ยาพวกหนอนพวกหยังนี่ครับเฮาช่วงเป็นใบดาบพี่น้องช่วงที่เขาเป็นใบซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องนี่เนาะครับเนาะ เฮาฉีดเลยได้ครับเด้อมันหน่อยกว่านี้เนี่ยเฮาพยายามฉีดเที่ยเดียวก็ได้พี่น้องกันเฮาฉีดช่วงนี้นะครับ แต่อย่าให้ใบดาบมันกำลังคลี่แบบนี้นะครับเด้อใบดาบนี่ครับ ถ้ามันคลี่แบบนี้เนี่ยเฮาสิฉีดอยู่ยากนะพี่น้องกับเฮาฉีดเคมีนี่ถ้ามันอ้าปากออกอ้าใบออกแบบนี้เนี่ยเฮาต้องฉีดหลายๆเที่ยเด้อพี่น้องมันสิอยู่ฉีดเที่ยเดียวบ่อยู่เพราะว่าอีหยังมันเข้าไปอยู่ในร่องใบไหมครับพี่น้องพวกยา พวกแมลงศัตรูพืชมันจะเข้าไปอยู่ในร่องใบเขา กลับมาต้นนี้คือเก่าครับพี่น้องFC นี่ก็ ไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อคลิปที่ผมเทสไว้นั่นก่อนหน้านี้นะครับเด้อปลูกทุเรียนนะครับช่วงหน้าหนาวนี่นะครับ แนะนำครับนี่คันที่ปลูกให้ปลูกกันช่วงปลายเมษาเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าปลูกช่วงปลายเมษานี่เขาสิแบบเจริญเติบโตดีครับพี่น้อง เขาจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมในดินเนาะครับเนาะ แต่เห็ดแบบหน้าเนี่ยเขาจะแตกยอดตั้งแต่เดือนแรกเลยครับพี่น้อง อันนี้ดาบหน้าปลูกหน้าหนาวนี่มันติดหนาวมันชะงักไปยัง เป็นเดือนกว่ากับ2 เดือนพอละพี่น้องมันค่อยจะแบบ แตกออกมานะครับมันปลายหนาวเนาะครับเนาะแตกตุ่มออกมาก็ออกมาก็ออกทีละใบ2 ใบซื่อๆพี่น้อง ก็ถือว่าเขาเจริญเติบโตดีครับ แบบนี้พี่น้องแบบนี้แหละครับเฮ็ดแบบผมนี่ครับ ถ้าผู้ใดปลูกบ่ได้ก็ลองไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ดาบหน้าจะพาไปเบิ่งนี่ครับบาดนี้ พาไปเบิ่งวิธีอันที่เว้าให้ฟังเนาะครับเฮ็ดจังไดคือแมงกอกจังซี่ลดลงเนาะครับเนาะ จังสิบ่ค่อยหลายตามหน้าใส่ตะไคร้ไหมพี่น้อง ใส่ตะไคร้ดักนกไหมครับแต่เอาแบบที นี่ครับนี่ผมนี่อยู่ครับนี่ นี่ครับใส่ตะไคร้แบบนี้ครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็มีแต่แมงกอกติดแล้วครับนี่มันแห้งไตแมงกินนู่นแมงกอกละครับนี่ ใส่ตะไคร้ขึงเลยครับเด้อมันแบบที่ทีด้วยพี่น้องแบบที่ทีทำ ม่องกันม่องทีม่อง3 เส้นนี่ก็ได้พี่น้อง นั่นแหละครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งกันนั่นไปพาไปเบิ่งตัวจริงที่มันติดอยู่กำลังติดอยู่ 3-4 ตัวครับพี่น้องผมเหมือนเฮ็ดไว้แตะปีกายนี่นะบ่ทันเนี่ยนั่นบ่ทันเฮ็ดเสริมใหม่อยู่ครับ พาไปเบิ่งครับพี่น้องมันกำลังติดอยู่นั่นครับ เขามากลางคืนมันบินมากขึ้นมันสิติดเลยพี่น้องติดจนว่า แก้ยากความบัดเนี่ยทั้งแมงข้ามทั้งแมงที่นู่นครับ เนี่ยพี่น้อง ดาบหน้ากับเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่ อันนี้ดาบหน้าใส่ตัวห้างขวดเนาะครับมันตัวหน่อยมันบ่ติด นี่ครับนี่มันผุหมดแล้วครับนี่มันถือ ฟังว่ามันไกลๆแล้วครับนี่ นี่ครับตัวแม่กวาดครับนี่ติดอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ ตัวแม่กวาดคุณตัวใหญ่แม่งวาลี่ใหญ่นี่ครับแม่งตัวสำคัญที่มันไข่ใส่เฮ็ดให้มันเป็นหนอนไหมครับนี่ มันขาดหมดแล้วครับนี่แม่งวาลี่ นี่มันตั้งปีที่แล้วมันผุแล้วครับนี่ นี่แม่งกวากมาลี่นี่ครับตัวนี้สำคัญนะครับนี่ ตัวนี้เฮ็ดให้มันเป็นหนอนนะครับนี่ มันกัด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 แล้วก็ไข่ใส่ครับนี่ไข่ ขาวๆแข็งๆนี่เฮ็ดให้ไม่เป็นหนอนเจาะแล้วน้ำต้นนะครับนี่แมงมาลี่นี่ แมงกวากมาลี่แหละครับนี่ ผมว่าตัวนี้แหละครับที่มันนั่นเพราะว่าผมเห็นมันไข่ใส่ไหมครับ ผมเกิดบ่รู้ว่าเขามันเป็นแมงกอกอหย่างหรอกครับแต่ว่าผมว่าตัวใหญ่นี่นะมันเป็นตัวไข่ใส่ กัดกัดเป็นแผลแหละครับไข่ใส่แล้วเป็นหนอนก็ไปเจาะลำต้นนะครับ แต่แมงกอกแดงๆแบบตัวน้อยๆแบบนี้นั่น บ่ค่อยเห็นไข่ใส่ครับแต่ว่ากัดทำลาย ยอดทำลายยอดมันไหมครับนี่กำลังติดมาขึ้นนี่ครับนี่ กับพวกแมงข้ามพวกแมงกินโน่นนี่ครับประมาณนี้ครับนี่ ปีที่แล้วดาบหน้าก็เอาไปใส่ครับ ก็ ปีนี้ก็บ่ทันนี่ใส่อยู่บ่ทันใส่ตะข่ายครับ กันได้ทั้งนกกันได้ทั้งเงิน แมงกอกเนาะครับเนาะ วิธีดาบหน้าก็ปีที่แล้วก็ดีครับลดลงได้หลายครับ ปีนี้ดาบหน้าก็เริ่มสิเอามาใส่มืออื่นก็สิเขาไปซื้อตะข่ายมาใส่ใหม่เนาะครับเนาะพี่น้อง ใส่ปีละเทีย เพื่อ ไอ้ ทุเรียนเฮาจะได้เจริญเติบโตดีบ่มีอุปสรรคหยังเนาะครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้าด้วยครับ ดาบหน้าก็ มีเรื่องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมีความรู้เล็กๆน้อยๆมีอย่างที่พ่อให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องดาบหน้าก็เอามาลงให้เป็นประโยชน์เนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามได้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับ รับคลิปนี้ก็จบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ